โอม-นนนแท็กมือออกงานคู่อวดโมเมนต์อิ่มสุขฟินรับวันหยุด โอมภวัตและนนนแท็กมือออกงานคู่อวดโมเมนต์อิ่มสุขนั่งคุยกันอย่างสนุกสนานเรียกว่าฟินรับวันหยุดกันทั่วหน้าเพิ่งเห็นหนุ่มโอมภวัตบ่นคิดถึงซีรีส์แค่เพื่อนครับเพื่อนไปเมื่อวันก่อนล่าสุดโอมและนนนกรภัทร์ได้เจอกันอีกครั้งในงานไลฟ์สดนั่งพูดคุยเมาส์กันอย่างสนุกสนานพร้อมเปิดแนวคิดความรู้สึกแบบ exclusive เมื่อนนนถูกถามว่าความรู้สึกที่เคยเจอกันครั้งแรกรู้สึกยังไงมีวิธีการในการตัดสินใจเลือกรับงานนนนบอกว่าโอมเป็นลิที่อยากกลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้งส่วนโอมบอกว่ายอมรับว่ากลัวว่าตอนจบซีรีส์จะเหมือนกับชีวิตจริงที่ไม่เข้ากันแต่สุดท้ายทั้งคู่ก็พยายามเรียนรู้จากในซีรีส์และมีความเข้าใจเรียนรู้กันมากขึ้นเรียนที่จะเข้าใจในสิ่งที่ไม่ถูกใจและนนนก็เหมือนกันต่างคนต่างยอมรับทุกครั้งที่ทะเลาะกันจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเรียกว่าเป็นอีกคู่ซีที่สนิทกันที่มีโมเมนต์ให้ได้ยิ้มตามอยู่เสมอส่งผลให้แฮชแท็ก พิวพัสโน เอ็กโอมนนนติดเทรนด์ตามระเบียบ